สองสามอ่ะ
นะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศของเรื่องราวของ งานแข่งขันเครื่องเสียงรถบัสโดยสารนะครับ วันนี้ก็เดินทางเข้าร่วมโชว์ในปีแรกนะครับ กับทีมงานนะครับ ไพศาลบุญเจริญนะครับทีมงานหมูระนายหรือว่าทีมงานของใหญ่เล็กปากเหล็กนะฮะ วันนี้ก็ให้การสนับสนุนเรื่องราวของความดังเนี่ยอยู่ที่กับทีมงานร้านยิ่งเจริญประดับยนต์นะครับ เราจะดูเรื่องราวของซาวข้างในไหมฮะดูซาวข้างในนิดนึงนะครับ เราจะพาดูเรื่องราวของซาวข้างในนะครับ อันนี้คือตำแหน่งห้อง ของคนขับนะฮะนี่คือเรื่องราวของทีมงานไพศาลบุญเจริญนะครับ แล้วก็มีอีกหลายหลายสังกัดเหลือเกินนะครับ เป็นด้านโยนโซนฝั่งโน้นนะครับ นั่นคือทีมงานชัยวัฒน์เทอร์เวลนะครับนำทีมนี่คือเจ้าของว่าที่แชมป์ไปที่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เราจะเดินทางไปที่ทีมงานของ น้องเบียร์เซอร์วิส บางคนยังไม่จากหน้าตาของน้องเบียร์เซอร์วิสนี่หน้าตาของน้องเบียร์เซอร์วิสคนนี้นะครับ
ไม่ได้อาบน้ำแล้วบอล
น้องเบียร์เซอร์วิสนะครับนี่นะครับเป็นคนที่นักเลงนะครับ
ครับผม
นักเลงเพราะเรื่องหญิงอย่างเดียวนะครับข้างหลังเปื้อนนิดนึงนะฮะ ข้างหลังจะเปื้อนนิดนึงนะครับ จะเดินทางไปดูกันนะครับ แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่นี่คือยินดีรับยังทีมงานของพงศิริ หนึ่งเดียวในย่านของสระบุรีนะครับตอนนี้ก็จะเข้า สู่เรื่องราวการเติมน้ำมันกันสักนิดนึงนะครับ
น้ำมูกน้ำมัน
ตอนนี้ก็มีทีมงานได้หลายทีมงานนะครับ เข้ามาร่วมตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับที่แค่ ระยะเวลาที่เราพักเครื่องกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะอีกคงไม่นานมาสัก30 นาทีก็คงจะถึงที่เป้าหมายกันแล้ว นี่เลยครับ เราจะดูทายาทนะครับ ทายาทว่าที่เถ้าแก่ใหม่เดี๋ยวเดินดูใกล้ๆนิดนึง ไปพาดูใกล้ๆนิดนึง
นี่รถช่าง
ดูใกล้ๆเลย อันนี้ก็รถของทีมงานเรานี่รถของทีมงานเรานี่รถของทีมงานเราอันนี้ก็รถของทีมงานเรา เราจับดูที่ฝากระโปรงเนี่ยรถของทีมงานเรา แล้วก็เราเดินทางมาดูเรื่องราวของนี่เครื่องเลย ดูของเครื่องนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร
มิชลินมิชลิน
อ๋อว่าพี่กระโตพี่กระโต นะครับ นี่ก็มีทีมงานนะครับ เดินทางเข้าสู่เราจับที่ท่อนี่ท่อ เรามีเรื่องราวของท่อด้วยเราเดินทางมาดูนี่ครับ เรื่องราวของห้องเครื่องน้องเบียร์เซอร์วิส นี่เลยครับดูโฉมของทีมงานน้องเบียร์เซอร์วิสนะครับ อาจจะทำลายเหมือนไม้ปาเก้ไม้ปาเก้ดูเรื่องราวของ power นี่หน่อย power นี่หนึ่งบูเวฟบูเวฟ
บูเวสต้องคัน
ประมาณสัก125ตัวนะครับ ใช้ได้ไม่รู้กี่ตัวเลยต้องดูนะครับ นี่คือนี่ครับนี่คืออุปกรณ์เสริมนะอุปกรณ์เสริมนะครับรถเติมน้ำมันเราต้องกินอาหารนะครับ มีลิโพ1ขวดแล้วก็เซมิส3-4อันนะครับ ได้เดินทางมาดูนี้ต่อ นี่เลยช่างประจำทีมงานของน้องไพศาลบุญเจริญนะครับ
นี่
นี่
น้องปาย
บังออสออโต้ซาวนะครับบังออสออโต้ซาวนี่ทีมงานหน้าตาโชเฟอร์นะครับ นี่หน้าตาโชเฟอร์นี่โกวิทนะ
นี่เขา สั่งด้วย
ฮะ
สั่งด้วยเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องไฟเลยบอกกูจะเคลียร์หมด
ได้
จะให้ไฟดับไฟช็อตบอก
แล้วก็นี่ครับมาดูนี่หน้าตานี่เขาเรียกว่าเซียนในนะ น้ำมันเบรกครับสีน้ำมันเบรก นี่ดูทีมหน้าตาของทีมงานนี่โบนัสเทอร์โบสปีดอันนี้
รับกัน เอา
นี่หน้าตาของโบนัสนะครับ
เอากินแล้ว
นี่ในช่วงพักแป๊บนึงนะครับเราจะถ่ายเซเว่นนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่นะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค